ไป กินอันไหน เอานม เอานมหรือเอานี่ สังขยาเนี่ย
สังขยา
สังขยา อันนี้เปล่า อ๋อ นี่มีงา ไปเล่นรถมาใช่ไหมเนี่ย อร่อยเปล่า
อืมอร่อย
อร่อย ลุยมวก ลุยมวก เอาอันนี้ก็อร่อย นมก็อร่อยนี่ มาครับ กินอาหารเช้า ปลาต้องกินปาท่องโก๋ อันนี้หนูไม่กินใช่ไหม เพราะมันไม่หวาน
กิน
หนู หนูต้องกินกับอันนี้ อันนั้นไม่หวาน เฮ้ยเก่งอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่หวานไม่ได้ใส่น้ำตาล เออ ถ้ากินแก้มกับเนี้ยได้ ฟินฟิน ฟินฟินครับ แดดก็มาแดดแรงแล้ว แม่กินกาแฟ ชื่นใจ แม่ลูกนักกิน ไม่ได้เห็นคลิปอะไรเยอะนะ ตอนนี้คลิปกิน หัวจุ่มกันกินค่ะตองแม่ลูก
โอ้ โอ้โห โอ้โห
โอ้ยข้นมาก ข้นมาก โอ้ย โอ้โห ตาเหลือกเลยทีเดียว แทบหมดเลยทุกคน คำใหญ่ไปไหมลูก ดูดิ ปากเปิดเพอะหมดเลยเช็ดหน่อย พี่จิ้วก็ไม่ได้มา โอ้โห นี่เหลืออันนี้ตัวหนึ่ง เอาว่านม กินเปล่า อังเปากินเปล่า นี่แล้วมาแล้ว สองแดง สองพี่น้อง มาทางนี้ดิ แม่มอสให้น้องเข้ามา เออ น้องจะได้เข้ากล้องด้วย เออ อ่ะ กินหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยกินไม่เป็นซะด้วยดิ มันมีงาไง ปาท่องโก๋ จิ้มอะไร จิ้มอะไร นี่นม อันนี้
สังขยา
yes โอ้โห รู้ด้วยอ่ะเฮ้อโอ้เห็นไหมนะ ไม่เห็นเลย เนี่ย มีคนมาแจม <laughs> โอ้ย ปากเผอะ โอ้โห
อร่อย
อร่อยละโห เช็ดปากหน่อยดิ ดูในกล้องดิปากอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ โอ้โห ดูปากดิ เออ เดี๋ยวเอาคนนี้เอาต่อ เอาอีกไหมปาท่องโก๋ไปเอาในห้องมาลูกไป ในห้องป้ามีอีก ไปหิ้วมาเลย คลิปน่าจะยาวนะ คลิปน่าจะยาวไปแล้วตัดก่อนไหม ตัดก่อนไหมทุกคน มันยาวไปเปล่า กินนะไม่จบหรอกค่ะ กินได้ทั้งวันเนี่ย บายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ อ่ะ บายบายก่อน บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะอีกยาวๆ <laughs> ทั้งวัน